อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอหะดีษเรื่องให้รีบละศีลอดค่ะ อันซาลิบนีซะดินรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอลา ความว่าจากท่านซาอิบนุซะรอฎิยัลลอฮุอันฮุรายงานว่า กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าลายะซาลุนนาซูบิคอยรินมาอัจลุลฟิตรอ รอวาฮุลบุคอรี ผู้คนจะได้รับความเจริญก้าวหน้าตราบเท่าที่พวกเขาเร่งรีบในเรื่องอิฟตอร อิฟตอรหมายถึงการละศีลอดเมื่อได้เวลาอาทิตย์ตกดินค่ะ สิ่งที่ได้รับจากหะดีษนะคะ ตามกฎชะรีอะห์การล่าช้าในการละศีลอดแล้วคิดเอาเองว่าถูกต้องกว่าดีงามกว่า เนื่องจากตนเองถือศีลอดด้วยเวลาที่นานกว่า ความคิดเช่นนี้ไม่ถูกต้องตามกฎชะรีอะห์ค่ะ และเป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน ให้ได้อยู่ในบนฐานที่เท่าเทียมกันหมด อยู่ในกฎระเบียบของศาสนาที่กำชับให้งดเว้นจากการบริโภคอาหาร น้ำ และอื่นๆค่ะ และช่วยลดกิเลส และความต้องการทางเพศ ทำให้ผู้คนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนความปรารถนาดังกล่าวให้ใช้ไปอย่างสอดคล้องกันกับเงื่อนไขของอัลลอฮ์ที่ได้กำหนดไว้ ขอบคุณค่ะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ จัดทำโดยฮานานมามะ ชั้นม.6/1 ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ